ว่าดีนะครับมาดูอยู่กับผม Thedanhihi นะครับพบกันในเกม Free Fire ตอนนี้ผมก็อยู่ rank Grand ประมาณ ห้าสิบห้า ดาวนะครับคุณดู ผมจะเล่นประมาณ สอง ตาแล้วกันแบบหรือว่า rank Grand จะตึงขนาดไหนแบบผมก็ได้ชนะ rank Grand มาประมาณ เจ็ด ตาติดแล้วนะครับคุณดูผมไม่รู้ตัวละครที่ผมใช้น่าจะเป็นมีไฮยาโตะแล้วก็ไฟไฟแบรนด์ ไฮยาโตะไฮยาโตะไฟแบรนด์แล้วก็อโลกแล้วก็ลูน่าแล้วก็เคลลี่เดอะวิสลี่นะครับ The Whiff The View เดอะสวิฟลี่อะไรวะอ้าวแม่งเลย เว้ยนะครับมาดูผมจะมากด
Everything for the family.
rank นะครับมาคลิปไม่มีอะไรทำนะครับเบื่อไลเจอร์เบื่อคุกกี้รันคิงดอมเบื่อทุกเกมที่ผมจะทำคลิปไม่ว่างทำคลิปเลยเพราะว่าแดนไต่ แกนอยู่นี่นะครับแกนก็ห้าสิบสองนะ ผมเล่นไม่เก่งก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็ขออนุญาตกดเริ่มนะครับ ผมจะผมไม่ได้ stream นานแล้วเว้ยคนดูผมอาจจะ stream ในเกมเอออาจจะ stream ใน เอ่อ ใน Facebook นะครับ รอดูได้เลยว่าจะ stream วันไหนแล้วก็กดติดตามฝากไปกดติดตามด้วยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามผู้ติดตามหนึ่งพันผู้ติดตามให้ช่อง Thedanhihi ด้วยนะครับผู้หนึ่งที่ติดตามหนึ่งพันผมก็ภูมิใจแล้ว แล้วก็มี ไม่รู้ว่า stream วันไหนนะ จะเล่น rank สี่สี่แหละ คนดูแต่มันเบลอมาก แดนขี้เกียจตัดคลิปเฮ้ย ไอชาเต้นอะไรเนี่ยโคตรเท่เลยว่ะ ไม่มีไม่มีตังค์นะครับคุณเธอคุณเธอนะครับผมไม่มีตังค์ โอ้ยเท่ว่ะนี่ เห็นน้องแม่นำนิ่งเงียนูนายนายเห็นโนนาเปโตโอโตโตตาย เจ็บคอเหี้ย เขาไม่ได้พูดเมื่อกี้แล้วคุณดูโคตรเจ็บคอ ผมผมทำเสียงเมื่อกี้โคตรตึงเลยเนาะ คนดูผมใช้แบตโทรศัพท์อยู่แบตเหลือสิบสี่เนี่ย ไม่รู้ผมว่าผมจะตึงไหมคนดู ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ทีมมันก็ชนะหกตาติดว่ะไอ้แดงก็ชนะชนะแต่แดงชนะเจ็ดตาติดถ้าผมเล่นกากขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมชาร์จแบตเล่น
ไปตรงนั้น
ได้สักสองตาเนาะ สเต็ปผมนี่โคตรไก่เลยคนดูไม่รู้ว่าผมขึ้นได้ไงเพื่อนแบกทั้งนั้น ถ้าแบตเล่นไม่ถนัดว่ะคนดู โอ้ยแหลก เหียตูไม่ตาย เอ้ยโดนหัวเพื่อนเพื่อนลุมลุมลุมตื้มลุมตื้ม ดาวดาวหนึ่งดาวหนึ่งเพื่อนเพื่อนกูรัดมึงเอา แตกเพื่อนโอ้โหไอแดนโคตรตึง number one number god โอ้โห my god ลาตุ้ย คนที่อยากรู้อายุผมนะครับผมบอกอายุผม ไปก่อนเลยกันอายุสิบสี่นะฮะ
The glory is mine, but I still honor the fallen.
สิบสี่จะขึ้นมสิบสี่นะครับแต่มจะมสามก็ยังไม่ถึงเดือนเกิดอีกประมาณกี่เดือนไม่รู้ สองสามเดือนบ้าง แต่แดนขึ้นขึ้นแกนแล้วว่ะตอนนี้แดนตศนะ ทีมมันน่าจะใช้ยูซี่นะครับฟู ผมจะใช้เป็นปืน เอ็ม พี ไฟว์ กับเกาะด้วย ถ้ามีไอ้คนดูได้ยินเสียงเนี่ยผมขออภัยด้วยนะเล็บผมไม่ได้ยาวนะฮะ เสียงเกมดังไปไหมลองปรับปะ ทันนิดนึงแล้วกันเนาะ แดนจะดักรอนะครับนุ่ง คนคนที่ได้ยินเสียงเนี่ยผมก็ขออภัยด้วยนะ เพื่อนกูยิงไม่ค่อยถูก
Thanks.
กูดูเพื่อนผมตึงอ่ะ ว้ายเหี้ยแดนเกือบตาย คนดูไอแดนมันยิงคมปะ แดนมันยิงคมไหมคนดู เอาเสียงไปแล้วกันนิดนึงนิดนึง
The glory is mine,
แดนยิงคมภูมิพลถา มหาให้หยอ
but I still honor the fallen.
ที่จริงผมจะทำคลิปผมจะแก้เป็นมอริชี่นะครับแต่ผมมีโทรศัพท์เครื่องเดียวดิแบบ มันยังไงวะ มันไม่ได้ยินเสียงคนอื่นอัดผมอัดวิดีโอใช่ไหมที่อันงั้นผมต้อง โหลดแอปอัดวิดีโอมาแล้วคนดูเนาะ เดี๋ยวผมขอเอาโหลดแอปอัดวิดีโอที่แบบให้คนดูได้ยินเสียงด้วยคนคนคนอีกคนพูดอะ ผมแบบอัดใช่ป่ะแบบถ้าอีกคนนึงพูดอะแบบคนอื่นเปิดไมค์มันจะไม่ได้ยินเสียงเลย นั่นแหละผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปเป็นมอริชี่แบบสวัสดีแสงสวัสดีฟ้าซองสวัสดีสวัสดีฟ้าซองอะไรแบบนี้ ไม่ได้ทำเว้ยกะจะแอบทำเป็นเสียงผมแก้เป็นมอริชี่แบบมีคนตามน้ำไหมอะไรเงี้ย
ช่วยด้วย
ไปยินเพื่อนมึงอย่าห้าวโอ้โหเพื่อนแดนก็ตึงเกินไปเพื่อนโอ้โหเพื่อน เขาดู แดนทำคลิปนี้โอ๊ยเพื่อนไม่ตายได้ไงวะนั่น
The glory is mine, but I still honor the fallen.
<coughs>
Need equipment.
เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะคุณดูผมลองถ้าใครชอบผมเล่นเกม เอฟ เอฟ แล้วก็ ผมจะทำคลิปเป็นมอริซี่ให้แบบสวลาซ่าสวลาฟ้าซองสวลาสวลาฟ้าซองแบบ เขาผมมาเชื่อเขาไปเดี๋ยวมีคนมันจะมีคนแบบตามน้ำไปไหมอะไรอย่างเงี้ย ที่เรื่องก็มวยอ๋อไม่ใช่นะ ผมว่ามันก็ไม่ใช่ มาดูผมว่าน่าจะชนะ สี่ศูนย์ ว่ะ แอมห้อมแอมตามติงไอ้ตัวไฟได้ ยิงดาว อ้ายระเบิด คุณดูเพื่อนเก่งกันไปวะ โอ้คนดู ทำเชี่ยอะไรอยู่ <coughs> คนดูที่จริงผมอยากเล่นแบบจะทำให้คนดูอยู่นะเว้ยแบบทำคลิปเป็นมอริชี่แบบเฮ้ยแต่ชนะแปดตาติดละ
Good.
ว่าถ้าผมแพ้สองตา
The Yagami's name will live on.
ติดผมจะไม่ตกแรงนะ ที่จริงผมอยากทำคลิปเป็นมอริชี่จัดเลยเว้ยคนดูแต่ผมแต่ผมทำให้ดูมันเป็นแบบ เป็นดูดูนะ ผมจะเปิดใหม่นะครับ เอฟ เอฟ กำลังกำลังกำลังใช้งานช่องการบันทึกด้วยเหตุผลนี้การบันทึกหน้าจอจึงไม่สามารถบันทึกเสียงของอีกฝ่าย เห็นไหมครับมาดูมันบอกว่ามันไม่สามารถบันทึกเสียงของ อีกคนคนอื่นที่ได้ยินได้มันมันจะเป็นอะไรไม่รู้อะ แต่ถ้าเข้ามาโคตรเท่ดูดิ โห ดูดูดูเข้ามาแม่คนดูว่าไหม โอ้อันนี้ไม่มีว่ะ ไหนลองลองลองไหนลองไหนลองไหน ที่เสียงก็แก๊กเนาะ คิงมันงับ ปุ๊บอุ้ยอังแกนฟุบ ฟุบ ยิง ฝีมือไม่ได้เก่งครับทุกทีเน้นเพื่อนแบกเอา แล้วคนดูเนาะเมื่อกี้เพื่อนก็แบก ผมก็ไม่ได้เล่นเยอะจนเกินไปนะคนดูที่จริงผมเล่นแรงซีสี่ตอนแรกผมอยู่แรง silver ผมก็บอกคนดูว่าผมเลิกเล่นไปประมาณแปดเดือนถ้าอยู่ตั้ง silver วันเดียวขึ้นแดงอ่ะแล้วก็ไต่มาเรื่อยๆสักสี่ห้าวันก็ขึ้นแล้ว ขึ้นแกนแดนแม่งอย่าตรึงเลย ผมเสียบสายชาร์จแบตแปลกๆ ตัวไหนมันจะเริ่มนี่ พ่อแม่พาเบปูบายบายปานาโปโตอีโปโปปาปานาเบเบกูตีโตตา ตัวไหนจะเริ่มแบบ <coughs> ผมขี้เกียจทำเสียงแบบเสียงคอแบบเอาเสียงคอมาใช้แบบ แอคเสียงแบบนักพากย์อะไรงี้แบบทำแป๊บเดียวกูเกือบตายไอ้เหี้ยคอกู แบบ อ่ะ ก็แบบอ้าวสวัสดีนะครับคุณดูด้วยนะ ผมจะมาเล่นเกม Free Fire นะ กระครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เมื่อกูเล่นเกม Free Fire อยู่แล้วกูก็ตกแรงยับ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  ไม่ตกแรงนะชนะแปดตาติดฮะผู้นี่นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้อันเมื่อกี้ไม่ใช่นะนุงผมกดแรงผมกดสร้างห้องนะไม่ไม่เกี่ยว โอ้ยตอนนี้ตัวละคร สองตัวว่ะทำไงดี ตัวนี้ก็ขี้โกงด้วยโอไรออนแสบคอคุณดูไม่น่าพูดเลยเมื่อกี้ เอาเป็นทัศยะแล้วกันนะฮะ ตอนนี้เพื่อนผมโอ้โหทีมตรงข้ามก็ตึงไซส์ได้นะนี่ แต่ทีมผมก็ตึงไซส์ได้
I will ensure the Yagami name lives on.
แดนจะไม่เสียแน่นอน แปดตาติดของแดนแดนจะทำทรงกงเก
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
แดนจะเปิดโป้ ทีมมันก็ตึงไซส์ได้แล้วนี่ สักยี่สิบนาทีแล้วกันคลิปนี้ กว่าจะจบน่าจะจบนานนะคุณดูตานี้ แดนขออนุญาตเปิดโปรนะ
พบศัตรูแล้ว
มาดิเพื่อน โอ้โหตัวละครเขาขี้โกงเฮ้ยคนนี้รังแกหน่อยคือดู เฮ้ย แดนหวั่นแล้ว
I make mistakes,
เพื่อนเพื่อนแต่ผม damage ศูนย์
but I always come back.
มันนี่เสียงกับแกคนดูดิดีไหม เออนั่นแหละเสียงไอ้พวกนี้ เกมไม่แพ้อย่าเพิ่งนับศพทหารครับน้องก็จะเล่นก่อน จะแพ้เดี๋ยวชนะนี่ ไม่เป็นไรแดนไหว
พบศัตรูแล้ว
ถ้าแพ้ผมก็เสียวิลเลจอะ แปดตาติดอะ เอ้าคนดูผมยิงไม่ไม่ยิงไม่โดนได้ไงทำไมมันไม่ล็อกเป้าวะ
ไปตรงนั้น
เออคนดู เพื่อนเพื่อนผมรังแกเพื่อนผมรังแกเพื่อนผมไป เอาละฮะโฮนูผมนะโหแฮงแน่นอน สองศูนย์แล้ว
I make mistakes, but I always come back.
รู้สึกว่าตอนนี้เริ่ม มาออก ผมจะใช้ชีวิตประมาณร้อยล้านไมล์นะฮะเพื่อการอยู่รอดของผม จะเปิดโปรแบบ เปิดโหมดอีสปอร์ต อย่าคิดว่าโปรแล้วคนดูมันโปรดมันเป็นโหมดเร่งเร่งสภาพให้มันเร็วขึ้นแต่มันก็แหลกเหมือนเดิมว่ะโทรศัพท์ร้อนอัดวิดีโอเล่นเกม ใช่มันแหลกเลย เพื่อนอย่ามึงดาวเพื่อน เพื่อนมึงใจเย็นก่อนเพื่อน ถ้ามึงดาวทีมล้มละลายนะครับ โอ้โหไม่จะทน เอาหนึ่งเพื่อน
พบศัตรูแล้ว
โอ้โห เกิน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 ใจเย็นหนุ่ม อาสามศูนย์ ไอ้เหี้ยกูชนะมันสี่ศูนย์ตานี้แพ้อีกแล้ว ไอ้นี่ไม่ไอ้นี่ไม่ได้วิเลตหกตาผมวิเลตแปด
I make mistakes,
ผมน่าจะแพ้นะครับ
but I always come back.
แพ้สาม ศูนย์แน่ไอ้สี่ศูนย์แน่ โอ้ทำไมผมอัดวิดีโอแล้วผมเล่นไม่ออกวะ มันดูผมอัดวิดีโอแล้วผมเล่นไม่ออกวะ ดูน่าจะบอกว่ามึงขึ้นแกมาได้ไงแน่ๆกูดูทรง มันมีเสียงกอกแก๊กอ่ะโอ้ย ดูแม่งน่าจะน่าจะดูไม่หนุกเลย เดี๋ยวถ้าตอนจบผมไปอาบน้ำละเดี๋ยวค่อยมาเล่นต่อแล้วกัน
พบศัตรูแล้ว
เดี๋ยวก็ขี้เกียจเล่นเหมือนกัน เอามาเล่นแรงแกดีกว่าให้เขาดูดูว่ามันตึงแค่ไหน ผมก็ผมเกลียดตัวละครผมไม่อยากเล่นสอง skill คนดูผมเล่นสอง skill ผมแพ้ตลอดเลยไม่รู้เป็นไร ไม่ใช่แพ้ตลอดดิแพ้บ่อย อุ้ยเขาดูผมตายว่ะ ฮือกูเล่นโง่จัดเลยตอนนี้ เพื่อนกูตึงเพื่อนกูตึงเพื่อนเพื่อนกูไหว เพื่อนกูตึงไง ที่มันกูจะเก็บหมดเพื่อนกูจะเก็บหมดเพื่อนกูจะเก็บหมดเพื่อนกูจะเก็บหมด ไปเลี้ยวขวามาเอาเรียบร้อยตายหายเหี้ยแพ้สี่ศูนย์ อ่ะ อ่ะ ไอ้เหี้ยไปเลยแปดตาติดกู ผมทำสุดๆน่าจะประมาณยี่สิบหกตาติดมั้งคุณดู โอเคพอก่อนแล้วกัน แต่เน็ตจะท้อละก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับชนะสี่ศูนย์แพ้สี่ศูนย์นะครับประวัติศาสตร์ของกู โอเคครับดูอย่าลืมกดไลค์ติดตามช่องผมด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามถึงพันด้วยนะครับผู้